เนี่ย
เห็นเด็กน้อยสามคนนั่นบ่
อ่าน
อยู่ใส่อยู่ไหนวัด
อยู่บาวัดนี่เนี่ย
เออแล้วเขาบ่มาหอมน้องนี่
เขาบ่มาหรอก
เห็นเขาบ่
เขาเขา
เขาอัน อยู่อันบาวัดนี่เนี่ย
อยู่ในบวัดนี่
อืม
อืม
ว่าบ่อยากมาหรอก
บ่อยากมา
อืม
อยากอยู่ป่า
อยู่ป่า
เออโอ้ยังว่าอยากอยู่ป่าซะปะเนี่ย
บอกว่า
เขากินยังเหรออยู่ป่าน่ะ
กินมัน
กินมัน
อืม
น้องก็กินของเขาเลยน้องได้ยุ่มเขาบ่ น้องไปหาเขาบ่
ไปหา
ได้ยุ่มเขาจากมือ เดี๋ยวนอนเขาจะพุ่นบ่
โอ้ลายมือเนี่ย
ไล่มือเนี่ยนี่เอ
อืม
อ กินมันเนี่ย กินมันกับยัง
กินมันกับปู กับป้าหัวเนี่ย
นี่หัวอยู่หั่นเนี่ย
อืม
ปลาไหลบ่น้ำส้มน่ะ
ไล่บ่ป่าน่ะ
ป้าก็ลาย
ปูก็ไล่เนี่ย
ปูแห่ลาย น้ำส่ง
เออ อ่าสบายดีทุกคนนั่นก็เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะกำลังนี้หักเกียมกำลังกะเกียมกัน ทางห้าจะจัดวันแก้ได้บนหลอด เออเอาขวดอนามัยคักๆมาเนี่ย เก็บมีเก็บยังมาแต่ สัญญาไปละ แจ้งนี่ก่อนเนี่ยกรีดกัน ก่อนก็มาแต่สัญญาคนได้เนี่ย วันนี้ก็เนาะติ๊กเนาะ โอ้บักม่วงสาวติ๊กโอ้น่าแสบแท้ อันนี้มีจานแข้งซะนะ สุกแล้วนี่ เป็นก็เดี๋ยวบักม่วง อืม อืมบุสุกเทียติ๊กเนี่ย อืม มัน อืมสุกดีค่ะแต่ว่าก็น่าแสบ ฟาดเนาะ
ออกไปแล้วนอนลุกมึงมึงนึงอายสิแกมึงนึงโทรมึงนึงโทรเป็นอ้วน
อ๋อ
บ่มีสัญญาณเด้คืนไปอยู่บนเทิงนั้น
อ่าบนตอบจากเฮือ
เป็นอ้วน
บนสัญญาณมันน่ะนะ
อืมบ่มีสัญญาณ
อืม
น้องคืนอยู่แปะไปโจ้หันนี้
อืม อืมเนี่ยมันบ่สุกดีเนี่ยใส่เบิ่งตัวสุกดีมีบ่
นี่เรื่อง
เบิ่งดู
อ่ะลูกนอนไว้ก่อนแล้วบุญหลอด
<laughs> อย่าลุกให้ลูกลิ้นซะ กำลังเฮอข้องไม้
เปิดเทคนิคเปิดนี่นี่
อืม ต้นกำลังเฮอข้องไม้โอ้ดีใจขนาดเลย <laughs> บีบเลย บีบเลยบีบเดี๋ยวก็ดัง ขันอีขี้เราไปขี้อยู่ลุ่มเด้อขี้อยู่ทางนี้เราตกเลยมีแต่ขันนั่งสีไดขันอีเหี้ยไปทางหน้าเราเอาไปขี้บนพื้นแป้นหุ่น อันนี้ก็หกได้เนี่ย
พวกไอ้มีบ่ได้อยู่กวัด
อืม อืม มันมึงมองกินอิ่มเขาหย่อนเนี่ย อิ่มเขาเนาะกินเนาะมันเนาะ คุณนะ เออเป็นอะไรไหมเท่ามีบ่แซ่บนี่ แซ่บเนี่ย
แซ่บเวอร์
โอ้อันนี้ไปหาไปเท่าแพทย์ได้ก่อนเจ้าได้หาเราได้หรอบ่ หาแพทย์ได้เนาะ ได้หาเราได้บ่
อืมไปฮื้อไหม
บ่ได้หานี่
อืมบ่ได้ฮื้อ
บ่ได้หาเทื่อเนาะอันนี้หาไปเท่าแพทย์ก่อน อืม
นอนอยู่
ครับถั่วซองซ่ากำลังแต่งกิน
คิดว่าไม่เท่าแหดสองห้าไม่เท่าแหด
ใส่
ของกินกาสองในครัว
อยู่เทิงหมดแล้ว
เมื่อเช้าวันนี้เพิ่น
มันจึงเอาของกินไปให้เราเอาความมีความยังแต่นี่ต้องมองให้เราก่อน โอ้สิได้ไม่เท่าแพทย์อยู่ใช่ อ้าว เราไปสิได้เหรอ โอ้ถึงคุณ <laughs> อย่าไม่เท่าแพทย์ไปถึงกัน โอ้เรามานอนผีบ้านนี้นะ เฮ้ยเฮ้ย มะม่วงอ่ะเอาบ่ อยากก็ชิฮูดีอยู่มะม่วงไงโอ้เรามานอนผียังมานอนไหนพุ่น ฮ้อนเลยนอนพุ่นนะ บุนึงลูกจะเอาความมีเอาของกินมากินเดี๋ยวเขาเขาแต่งก่อน มาสุนี้บริเสียห้านแห้งเสียห้านดิบมาเอามาแต่งกิน เน่ โอ้โอ้โอ้เอานอนเต็มเรา นอนกับแมว อืม เขากำลังเอาหน้าต่างมาเพราะเขาปกเกียมาหมดแล้วเนาะเคยเนาะ
โดย
โอ้อนามัยเกียร์ได้แล้วเด้ เริ่มสิอนามัยออกไปเหรอ เนี่ยเขาแบบมีหน้าต่างไหนทุกคนเนาะเพิ่นบ้านเนาะใช่เถอะ หน้าต่างประตูก็มีอยู่หมด เนี่ยก็จะมาอย่างนี้นี่ โอ้หน้าต่างแก้วคนนั้นเนี่ย เป็นแก้วประตูอีก ประตูก็แนวงามโอ้เงื่อนนี่งามเลย มีครบหมดละถ้าแต่เขาจะเอาใส่ พันแล้วนี่ของเช่า เงินสติ๊ก โอ้เฮือนครัวเฮ็ดเดี๋ยวนี้เนาะ มุงมาเลยเนาะนี่เนาะ เออนึกว่าสิบ่คันใดบ่ได้มุงเนี่ยมุงคักว่าซั่นน่ะ
บ่คันได้บ่ได้มุ่งก็อาย
ตอนนี้ลาบบัดนี้เลยน่ะ
ตัวนั้นมันเฮือนขวา
บ่เรา
คันได้คันได้บ่ลงหั่นแหละ คันได้จินลงไฟนี่ก็อาย
วะ
แม่นแหละ
เอานั่นคือช่องเบืองซั่นน่ะ
ตัวนั้นสองเบื้องว่าบ่ถือตามแฮม
ลงเบืองเดียวนั่นบ่
เจ้า ตามแนวลาวทางสามเมืองมาวางหาลงไฟเดียวเราหานั่น ในมุงหมด
เออก็ยังว่างงอยู่ยังเฮ็ดลงช่องเบืองว่ะ
เบิ่งตาม แบบมาเบิ่งเรา จะลงแต่ทางนา
เออบ่บ่นั่นกลัวนี่บ่ลงเนาะ
เจ้ามันจะได้ซาลูกติ้งหมดนะซาลูกติ้งออมไป
อืม โอ้อันนี้นี่อันนี้แก
ตัวนี้เฮ็ดโซคาวซิแหละคันได้แห่บ่
น่ะตัว บ่เราอัน มุงฮอตตะนี้อันบ่
บ่จึงจิตต่อไปแล้ว
จำมันลุงเบิดแหละ
จำคือกันนี่แหละเออ
แม่ จะเป็นแบบเดียวกันหมด
เออ
ห่วงมันนะ เพิ่นเอามาเอามาสู้
ถือว่าเข้าไปหันแล้ว เงินขวดนะสะนะลงหัน
เออ แสดงว่ามุงฮอตพี่เนาะ เห็นครัวมานี้ โอ้พวกเราสับฟากเรียบร้อยเนาะ
รับแล้ว
ได้แต่ซ่านเนาะ
ท่านก็ยังบ่ไร
อ่ะแล้วเข้านานบ่มาเฮ็ดท่านเนี่ย
ยังว่ามือวันจันทร์
โอ้
นั่นยังต้องฟ้าหังเฮงนะ
ครับ มันก็ส่งฟ้าแล้วก็จบอืมเรือใหม่
เออ เห็นพระคูดเนี่ยเนาะ
เขาว่าเรือเรือยังอยู่นี่อยู่นี่สีฟ้า
สิฟังน้อยเรือแต่ก็เรือ
อ้าวมีอัน อันนี้แม่นเฮ็ดประตูใช่ปะเรื่องเฮ็ดตรงนี้เนี่ยระเบียงเลยนี่นะ บนโปรแกรมโต๊ะนี่นะ
แม่นจะเป็นแบบนั้นเลยแบบไหน
เออแล้วมีแต่อันเฮ็ดฝ้าสลุมแล้วก็แล้ว
นี่แบบห้องเฮือนตัวนั้นนั่น
แม่น
นี่ เอ็ดเลยดิ
ป่าเลย
ตัวใด
นี่นะแบบมันได้
น่ะตัวนั้นน่ะตัวลังน่ะน่ะ แบบนั้นแหละ
สะเออ
นี่นะ สันฟ้าต่ออันนี้
ตัวนี้จะเอา เอากับกระต้อหน่อยใส่หันเนี่ยตัดไปหันแล้ว
เออใช่นี่นะ
เจ้า
ข้างนี่บ่เออแสดงว่าตัวเทิงนี้ล้วงเนาะ
แม่น แบบว่าเห็นแบบนั้นเนี่ย
เออ เออไม่แท้มันจึงอี โอ้เข้าใจแล้วสนะ เอาเอาเอาลงเบื้องเดียวเนาะ
ลงมือเดียว
แต่ว่าอันข้าวเขาได้ได้เฮ็ดบ่เพิ่นได้บ่เขาเฮ็ดอ่ะ
เฮ็ดว่า
ได้เฮ็ดแบบเขาเจ้าในเฮ็ดมาครึ่งหนึง
เออ นั่น
บ่เฮ็ดก็เฮานั่นจิตกโอ้ลุกลุก
เออมันอย่างว่าค่อยก็ว่าหาวคันได้นี่นะ
เฮ็ดว่า
เออ เอออันนี้แม่น อันนี้ก็ซ้ำกับเป็นป้องเยี่ยมอันนึงเนาะ
แม่น
เออเออ เราป้องเยี่ยมตัวนั้นใส่นายหันกับหันตึมนี่
แน่แบบมันอ้าย เพิ่นจะหาส่งมา
เอออ่ะ
เคลียร์ขึ้นไปเคลียร์อ่าเคลียร์ขึ้นมันจะอยู่ลุ่มเนี่ยเคลียร์ขึ้น เออ อืม
เออนี่
ในงานครัวมันจะเป็น
เออ เห็นขวาเราเป็นแนวนี้เนาะ
แม่อะ
นี่นี่เห็นขวาเนาะ
แม่น
เออแสดงว่าอออออมหันล็อกนึงล็อกนึงบ่รอออฟเนาะลุมมันน่ะ
อืมแล้วจะใส่ลูกติ้งมาหมดเนาะ
นี่มีต้องเยี่ยมอยู่นี่ เออเออก็แนวนี้ก็แค่เด้มันก็สิเป็นตาสวัสดิ์เสวยเด้อันนี้คือว่าสิมุ่งซะหมด <laughs> โอ้ค่อยของบ่าวคูณสิแล้วแล้วเนาะเฮือนเนาะไปอยู่พุ่นเราอ๋อนอนพุ่นก้อนแล้วว่ะ
เอาไหมแม่เจ้าจับเลยครับ
มาอย่าน้ำหอมเลยจับคนมา
โอ้ มาสองคนมาเฮ็ดวันเกิดให้บุญรอด
เออ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อรถบันไดซื้อเค้กมาให้ได้
เออ
โอ้อันนี้ก็ยังแต่ออมจะซื้อเนาะอันนี้ก็บ่มีหยังเลยเนาะออมก็มุ่งหันตก
อืมยังนี้ด้านนี้ได้แล้วยังแต่หันกับหัน
อืม
กับด้านนี้ด้าน
ประตูน่ะประตูแก้วหันบ่เอิ้นปองเยี่ยมแก้วหัน
บ่แม่นก็อ้ายมันจะเป็นใหม่ซื่อๆ
หมายแล้วอันฝากไว้ใช่หวะ
บ่ใหม่คือกัน
อ้าวแล้วอันเข้ามาหันมันยังซั่นน่ะ
ของของลาวหั่น
เออ
ผู้นำหั่น
ของเฮือนลาวติ
แม่นแหละ
<laughs> คิดว่ามันเอามาใส่นี่เอาเรามันคือบ่อยากเข้า
ทุกคนยังบ่ได้เฮ็ดเด้อวงกบมันยังบ่ได้เฮ็ดมันตีนั่นไว้เราใหม่เอาไปหมดแล้วแต่บ่ทันได้เฮ็ด
เราจะเอาไม้นี่วะ
ให้เปื่อย
เออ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 คิดว่ามันเอาตัวนั้นมาใส่เลยสหรอกอ่ะมันก็เป็นแก้วมันก็เข้ากันไปได้ตีสินี่บ่แม่นเนาะตัวนั้นเนาะ
บ่แม่น มันจะเป็นใหม่เออใหม่ธรรมดาใหม่เปื่อยแบบ
เออ เออเออเออเดี๋ยวแล้วสนามมันจึงเข้ากันโอ้บาคูนคักแต่นอนห้องนั้นเราโอ้เบิ้งห้องบาคูนไหนเบิ้งห้องบาคูนก่อน
นางฟ้าเห็นหัวโอ้กับการนั้นกับของประตูกับบ่มีก็
เออ
มีแล้วบ่การเฮ็ดของประตูมา
ผู้ยักอยู่กับฟ้ามาอยู่เด้เนาะแต่ว่าแสดงว่าตัวนี้บ่ได้ขึ้นนี่เนาะ
บ่
ต้องขึ้นพุ้นเนาะ
เจ้า
ว่าตั้มเลย
ระวังหัวตำใหม่
เออโอ้สมพ่อเนี่ยบ่แม่นทางขึ้นเด้นี่น่ะโอ้เพิ่นสิเฮ็ดตัวนี้อันนี้ก็ซ้ำกับเป็นอันหน้าต่างนึงแต่ว่าซันนี้เต็มอันนึงเนาะ
อืม
ต่างนี้เต็มอันนึง
เนี่ย อาจจะเป็นปองแย้ม
เออโอ้บางคนมานอนผีก้นเราบ้านแล้วเนี่ย
เขาบ่มีวันนอนเด้อคนว่า
เออฝนหัวเด้เนาะฝนตกใส่โอ้อ่ะพระอาจารย์ไปเศร้าซะนะ
ปัจจันก็
กินหมักม่วง
จากลงไปลุ่มเหมือนติ
เออ
ไปหันเก่าเลย
อ่านะที่อันนี้เอาห้าสิบเซนกันก็คือว่าห้าสิบเซนต่ำสุดอันนี้ก็เอาหกสิบ
หกสิบห้า
หกสิบห้าเซนนี่นะซ้ำกับลูกติ้ง
ก็หกสิบพอดี
ว่าหาว่า
มีแต่สิได้บอกอันบอนเฮือนของสติกอันไหนเฮ็ดลูกติงที่ๆให้ลาวเดี๋ยวก่อนคุณรอดน้อยนะเด็กน้อยให้นะ
ตัวนี้ตัวคอยก็จะตีแปลนใส่มันห่าง
อืมแม่นแท้ตีสะเพศนึงแท้ก็พอดี
อย่างน้อยมันขึ้นแต่ล่างนั่นมันมาขึ้นเมื่อยันเขาหลอดทัน
ขึ้นหมดเรื่องขึ้นนะตัวอันบอนเฮือนอยู่อันแท้เดี๋ยวให้บุญนำบอกให้ทีนิดนึงก่อนเพราะมันรอดรอดไปได้
ว่าแต่ซ้ำนั่นก็หลอดบ่ได้แล้วแหละซ้ำเราเฮ็ดไปหั่นนะ
หลอดหรอก
เก้าเส้นแล้วสิบแปดเส้น
นะคือว่านั่นมันผู้น้อยแค่แบบนึง <laughs> ล้มแล้วค่อยไปซ้อนมึงแล้วค่อยจับคนไปป้อนมึงแล้วมันล้มบอกไอ้น้อยนะนะ
อืม
แตะใส่เอา
ไปเงินเข้าไปลั่งนั่นพุ่น
นั่นเราล้างสุดท้าย
อืม
เรา ล้างที่หนึ่ง
อ่ะคุณบ่ได้หมูป่าสำเนาะ
บ่ได้บูป้าแหละ
ได้แต่มะม่วง
แต่มักม่วง
แล้วพ่ออยู่เทิงหันเด่นน่ะ
ไก่บ่ได้หมูป่าวิวมาไว้ไรเนี่ย
อืม
เออพอเดือนไปเนาะไปเดี๋ยวเขามาบอก
ได้แล้วกินหมดตี
ฮะ
เนี่ยคุณ
บ่ฮึ
บ่ได้เลยเนี่ย
บ่ได้
เอาเลยสุดแล้วเฮ้ย
ไปเห็นเด็กน้อยบ่
นะ
นั่น
เห็นเด็กน้อยสามคนนั่นบ่
อ่าน
อยู่ไสอยู่หน้าวัด
อยู่บาวัดเนี่ย
เออแล้วเขาบ่มาหอมน้องนี่
เขาบ่มาหรอก
เห็นเขาบ่
เขาเขา
เขาอัน อยู่อันบาวัดนี่เนี่ย
อยู่ในบวัดนี่
อืม
อืม
ว่าบ่อยากมาหรอก
บ่อยากมา
อืม
อยากอยู่ป่า
อยู่ป่า
เออโอ้ยังว่าอยากอยู่ป่าซะปะเนี่ย
อืมบ่ว่า
เขากินยังเหรออยู่ป่าน่ะ
กินมัน
กินมัน
อืม
น้องก็กินของเขาเลยน้องได้ยุ่มเขาบ่ น้องไปหาเขาบ่
ไปหา
ได้ยุ่มเขาจากมือ เดี๋ยวนอนเขาจะพุ่นบ่
โอ้ลายมือนี่
ไล่มือเนี่ยนี่เอ
อืม
อ กินมันเนี่ย กินมันกับยัง
กินมันกับปู กับป้าหัวเนี่ย
นี่หัวอยู่หั่นเนี่ย
อืม
ปลาลายบ่น้ำส้มน่ะ
ไล่บ่ป่าน่ะ
ป้าก็ลาย
ปูก็ไล่เนี่ย
ปูแห่ลาย
เออ
น้ำส้ม
ปลาก็หลายปูเทศหลาย
ปูเน้นปูไล่กว่าเนาะ
ปูปลาลายบ่น้ำพึ่งปลาลาย
อืม อ้าวขนาดเข้ามองธรรมดาไปใส่ซึกแต่ยังได้บักไล่เลย
มันได้ลาย
อืม
ลายป้า
คุณจะบ่ใส่ปูมากินเด้
เอามองหัน
กินหมดโอ้หน่อย
กินเบิดแล้วปู
ไอ้ใส่ปูมาเด้อวะ
กินแต่โตผู้เดียว โอ้เด็กน้อยอยู่ป่าพุ่นฝนตกอะ เขาให้จากลั่งเฮือนอยู่พุ่นน่ะเขาปลุกจากลั่ง
ลังเยี่ยวเนี่ย
นอนกันมาเลย
อืม
โอ้ แง่กันนอนอยู่หั่น
ก็พูดว่าง่ายก็ แบบนี้
เออ
บางทีก็สองสามลังไปเป็นก็คือว่าเขาอยู่เป็นครอบครัวเลย
เขาเอาอันเบอร์อันเบอร์มักคอมามุงหันบ่หัวแล้ว
แบบมะคอเนี่ย
อืม
มีเขามีผ้าย่างบ่ ผ้าย่างมุงมีบ่
บ่มีมีที่เบอร์มักคอ
มีแต่เบอร์มะคอหั่นนี่
อืม
เออบ่ฮู้ว่าติ
บ่หัว
แล้วพื้นเข้าปูบ่
อืม
เขาเฮ็ดใหม่ซะนี่
บ่ได้เฮ็ดแต่เขาเอาอันเขาก็เจือแล้วก็นอนนั่นนี่
เออ เรานำกันทั้งหมดเลย
นอนนำกัน
<laughs> เด็กน้อยก็มาสร้างเฮ็ดโอ้เขาก็นอนอย่างนี้กันหมดโอ้ ไอ้นำบ่นำนำไปพุ่นนะบ่ฮู้ว่าสิออกมาได้หรือบ่เขาสิมาบ่ไอ้นำนำไปพุ่นนี่ฮู้แล้วบ่ บุญนำน่ะก็ได้ไปสอกหาเด็กน้อยอยู่พุ่นเป็นนาแว่นผู้ใดเขาไปทางนาแว่นพุ่นเอารถไปจอดนาแว่นพุ่นแล้วย่างมาไกลบ่คันย่างจากหันไปหานาแว่นไกลบ่
เอานะเว้ย ยังมา ไกล
บ่อนเคยวาดอยู่เราไปออกไปนาแว่นไกลบ่
ไอ้แห่
โธ่ไกล <coughs> ยาวไปแล้ว
แล้วทางนี้กับทางนั้นพุ่นอันใดมอกว่ากัน ไปแต่นี้ไปกับนาแว่นมาตัวใดมอกกว่า
อ๋อคอย
ไปบรรณาเวนหันนี่ออกไปหันนี่บ่ไกล
อันนี้เขาอยู่พุทธชงอยู่น้ำซุป
เนี่ยบ่ไกล
อันกลับมาอันไปฮอดมันเอาแว่นหันกลับมาโอ้บ่ฮอดแหละ
<coughs> แสดงว่าบุญนำไปลัดเอานาแว่นพุ่นสิมอกว่า มอกว่าไปแต่ผี บุญนำ
หมอมาหังเฮกันย่างหม้อกัว
คันว่าน้ำซุงอยู่น้ำซุงเฮาเนี่ย
น้ำส้งมันปืนหังผู้ผู้
มันฝากทางเฮาเด้
โต้งมาหี
เขาอยู่น้ำซุงแล้วเขาอยู่ห้วยหยัง
เขาอยู่อันห้วยลำพื้น
เงินพื้น
ไว้น้ำพื้น
อ่าคันน้ำพื้นก็ ไหลลงวังคำแห่ง
ระวังคำ
เออ บ้านวังคำไฟเฮาหี
เนี่ย
เออ
แล้วบุญนำว่าเข้าอยู่พุ่นเราไปลัดเอาอยู่พุ่นว่ามอกว่า
บ่ ถ้าเขาอยู่ใกล้ น้ำพื้นไปหรอกเขาไปอยู่ทางเขตนาเว้นแห่หมอ
อืม
มันคำพูดตึมเด้
มันยังมี
กายน้ำพื้นกายน้ำพื้นในพื้นตีนบอกเขาอยู่น่ะ แล้วอยู่ห้วยน้ำพื้นนั่นเลย
บ่ไกลแหละเขาอยู่อันห้วยลำพื้น
เออ
อยู่น้ำพื้นเขาบ่วังคำน่ะ
ใกล้ที่อันห้วยน้ำทรง ไปฮอดหันแล้วก็ต่ออันห้วยน้ำพื้นหันแล้วก็คืนหันแล้วก็เห็นแหละ
เออเสร็จเขาไก่ห้วยน้ำพื้นไปนิดนึงเขาอยู่เขาน่ะ
ใกล้น้ำซุงไป
น้ำพื้นแล้วก็น้ำทรง
ปักส่ง
เออ
ส่งตกแล้วก็น้ำพื้นเนี่ยแย่ไปทางขุน
เออแย่ไปฮะครับพุ่นเนาะ
เออมันเป็นจังซี่น้ำพื้นจังซี่น้ำส่งมาจังซี่นะ
เออ มันก็จะแย่ไปห้วยน้ำพื้นพุ่นเนาะ
อืม
แต่ว่าไปทางนั้นเราเอาบุญน้ำคือเป็นน้ำทางนั้นสนะเรา
บ่ไปทางไหนเขาว่ามันบ่อนไปมันบวมร้ายนะ มันมีทางไป
อืม
บ่คันหูละเอียดเสียไปวังคำมันละรอน้ำพื้นพุ่นละหมอ
อันรถนี่ อันรถนี่อันไปที่อันมันค่ำหัน
อืม
มือเดียวก็ฮอด
ไปไปวังคำพุ่นหม้อกว่าเนาะ
ก็ได้
เออ
เจ้าเราวังคำหั่นเนาะ
เอารถไปบ้านวังคำฮะ
มันค่ำหันแล้วก็จอดหันแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เห็น
เออ เออ
เห็น
อันนี้แบบว่าสงสัยว่าอยู่หุ่นแล้วไปลัดหุ่น
เอออีเมลบ่ฮู้จุดละเอียดนะเราก็สิเดาเอาจังนะ
อ่า
คันฮู้ว่าซั่นเราก็จดวังคำอีหม้อก็โอ้สิมีมันโค้งไปกว่านาแว่นพุ่น
หมอแฮ เขายังไปหากิน อยู่หุ่นก็ไป
แต่ว่าตอนนั้นเขาเอาใหม่แต่เขามาหากินอยู่นำเฮากูกู้เขาก็รู้จักมาเลย
อืม
เป็นแวน
อืม
แต่เฮา
มาเขาก็จอดน้องเกียวหุ่น
อืมเขาจอดอยู่น้องเคียวแต่เขาย่างมาโต
อืม
ขึ้นหูมาหันมันง่ายของน้องเกียว
อืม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  โอ้
มีหูชง
แสดงว่าบุญนำนี่เราบ่อาจจะบ่ฮู้จุดละเอียดเราไปคิดว่าเขาลัดอยู่พุ่นเราเราไปพุ่นโอโน เอาสลีไปนำเด้
มันบ่ไป
เอาอีลี่ก็ไปพุ่นแล้วเด้
เอ้าบ่เห็นโอ้
เอาเขาขี่รถไป
เจ้า
นาแวนพุ่นนะ
มาคุณเจ้ามาเห็นเขาหาไปวันนี้
เจ้าย่างมาที่ไอ้บุญนำกับสสลีไปนาแวนพุ่นน่ะไปจอดรถอยู่นาแวนเขาย่างลงมา
เขาไปวันนี้เนาะบุญนำน่ะเนาะ
เออบ่เจอกันนะช่วงน่ะพวกเจ้ามาพี่บ่
บุญนำไปวันนี้ สิบเอ็ดโมง
เออเฮามาฮอดก่อนแล้ว
ยังกินเขาอยู่หนองปุ้ยอยู่
เออบ่เจอกันน่ะนะ
อันเจอกันเนี่ยก็
เขาป้าเขาป้ามานี่
ไปหาไอ้บุญนำหัน
เออ โอ้แม่นแท้แสดงบุญนำนี่บางทีได้ข้อมูลผิดหน่อยนึง <laughs> เวลาอยู่นาแวนพุ่นน่ะ
<laughs> เราแม่นั่นบ่เห็นแล้ว
แห่งไกลเนาะ
ไกลแล้ว
แม่นก็มัน
มันก็เข้ามาเด้อ
อืม
ตุ้ยก่อนเนาะชุดนี้นะ
อืม
กันเราเด้
เคยไปกินเหล้าแล้วก็ตุยขึ้นมาแล้วอันนี้ยังกินเหล้าได้ละอาหารก็บ่เพียงพอเนาะก็แห้งจ้อยไปตึมโอ้ บ่กินเหล้าแล้วติเดี๋ยวนี้นะ
เฮาจะเนี่ยโอ้เมื่อยกินเหล้า
<laughs> เป็นน่ะบ่มีเงินซื้อเหล้าที่ช่วงนี้นะ
มันมีเงิน
น้ำอ้าย
น่ะ โอ้ยอายอายกับผมนั่นแหละ
ไอ้ก็ว่าสิมาส่ง
ได้เงินเบาเด็กน้อยมาวิววิววิวลงน้ำส้มไง
เออ ฮะ เนี่ยก็
อ้ายก็
<laughs> เออ โอ้ไปก่อน เนี่ยทวงก็บอกเขาแต่คอยอ่ะ
บอกว่าก็สี่เฮือเลย
มาเฮ็ดกับดับเนี่ยบ่ย้ายไปพ้นสนะขั้นได้นะ
ง่ายเนี่ย
โอ้บ่เฮ็ดซะตัวเองอยู่นี่แหละสนะ ย้ายไปขึ้นฝั่งนั้น <laughs> สี่เทื่อแล้วก็ยังเจ็บต่ออยู่นั่นดีกว่า โอ้บ่เท่าจันก่อน โอ้เพิ่นมากินมะม่วงเนาะ ก็สู้บ่ซอข้าวถึงบ่เห็นเนี่ย อืมแซ่บบ่มะม่วงมันเนี่ย สุกบ่เบิ่งแล้วก็ล้างดีดักเอาล่ะ ของสติ๊กประมาณบ่สุกนะเว้ย นี่บ่สุกดีนะ อืมสุกได้นิดนึงอันเนี้ย นั่งน้อยเดียวแต่ฮักกินแล้วอืม นี่ครับ กินแล้วเป็นมันๆอยู่นะ อืม แซ่บอยู่ มันดีอยู่เนาะ
โดย
อ่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะขอลากันไปเท่านั้นเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้สบายดี